กราบสวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ8214 Channel นะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับผม เฮามาเบิ่งครับว่าบรรยากาศอยู่แคมป์คนงานอยู่ที่โปรตุเกสเป็นจั่งใดแน่ ยามสงกรานต์เขาเจ้าเฮ็ดอิหยังกันแน่นะครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งกันนะครับ อันดับแรกครับ มีซุมผู้หญิง
เฮ้ย เอายับไปอีก
เฮ็ดหยังก่อนนี่
เบียร์มันบ่ได้กินเลย เอายับไปอีก บ่ได้กินเลยเบียร์น่ะ
สร้างกระตา อันนี้นั่งของเขานี่
นั่งเบิ่ง
บัดนี้
ยูทูบเบอร์ตัวนี้
พ่อครัวเฮานะครับ พ่อครัวแบ่ง ซื้อมา 50 บาทครับพี่น้อง แบ่งกันผู้ละ 25 บาท อันนี้ก็คือหีนะครับ โอ้
โอ้ ดูดิ ดูดิ
เอาก็หีเนาะ หีงัว อันนั้นก็กำลังเผาเนื้อนะครับ
11 โมงกูค่อยได้มานะ
เผาตีนจะ
ป้าโท
ครับผม ปีใหม่ทางตะโขมากินเบียร์ครับ
ปีใหม่ไทย
ปีใหม่ไทย
นี่แหละของแท้
หนาวครับ บรรยากาศอยู่นี่
ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์
เดี๋ยวไปเบิ่งเรื่อยๆ ครับผม อยู่ทางครัวเขาเจ้าก็มีการฆ่าเนื้อกันนะครับ เบิ่งนะครับ แคมป์บ้านต่อไปเขาเจ้าเฮ็ดหยังกันนะครับ เฮ็ดหยังน้อ
โอ้ย เอาเนื้อ เอาเนื้อไว้ได้กิน
โอ้ จักบาทละนี่
โอ้ย จักบาทบุนี่บ่ถือ
20 บาทครับพี่น้อง เนื้ออยู่ประเทศโปรตุเกสนี่
ได้บักหลาย
ได้บักหลายนึงครับผม ครับ ไปเบิ่งต่อไปนะครับ
หมอลำโบราณย่านคนว่า
ไปเบิ่งหมอลำกันนะครับ
ก็แล้วแต่ตามใจ ใจบ่ว่าเจ้าดอก
หมอลำครับ หมอลำ
วาสนาเก่า คอยถือคอยทานอากาตายบ่ออก อ้ายคนกระจอก บอกได้สามคำ ก็แล้วแต่ อ้าว ตัว เอาพวกเราอย่างนี้กับว่าท่านพี่เด้อเด้อ
ขึ้นโต๊ะเต้นนะ ขึ้นเตียงเต้นนะ
เอาเวทีไปตรงนี้
เอาดิ นะฮั่นเนี่ย
โอ้ย นอนนอนตายใจแท้ หัวใจเป็นแผล คือเศร้าของผมเป็นคนไทย บ่เคยออกสภา ไปกดหนาหอดบ่ว่าจะกำ ตั้งใจดำดังสีกา วาสนาอ้ายมันบ่มี เป็นแต่เจ้าให้เขาไปก่อน น้ำตาน้องเสียน้องผจญ ลืมคนต่ำต้อยน้ำตาย้อยนางแนม เจ้ายิ้มแย้มอ้ายผู้น่าชม เจ็บระบบข้างในเกิดไปใจต่อ เจ้าบอกว่าอ้ายยังแค่น้องคือเก่า น้องมีเขาอ้ายยังมีเจ้าในใจเสมอ ก็แล้วแต่เจ้า เจ้าผู้ใดก็แล้วแต่เธอ ขอลำทั้งใจจากใจเธอ แล้วแต่อ้ายสายเธอ มาติดของเธอ ก็เลือกเอา
ครับ พามาเบิ่งแคมป์ต่อไปนะครับ เดี๋ยวแวะไปเบิ่งเครื่องซักผ้าสักหน่อยนะครับ โซนนี้ก็สิเป็นโซนซักผ้าของพวกเฮานะครับ ตู้ซักผ้าสิประมาณนี้นะครับ ไปเบิ่งอีกแคมป์หนึ่งนะครับ มีจักรยานให้พวกเฮาขี่ไปเล่นกันครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับ อยู่บ้านก็ 6 โมงแลงแล้ว บรรยากาศครึ้มครับพี่น้อง ครับ นี่ก็คือชีวิตของคนไทยมาเฮ็ดงานอยู่ที่โปรตุเกสนะครับผม กะฝากพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อครับเด้อ เดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวสิรีวิวให้ทุกท่านเบิ่งกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ